ปั้น IG นะคะ 2024 นะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาแจก trick ดีๆนะคะสำหรับการปั้นหน้าร้าน IG ของเรานะคะ โดยใช้ IG Shop นะคะ เพิ่มยอดขายของสำหรับทุกๆคนนะคะสำหรับปี 2024 นะคะ โค้ชแอ้นะจะมาอัปเดตนะคะในทุกๆฟีเจอร์นะคะ ที่จำเป็นสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะคะ เพื่อเตรียมตัวนะคะที่ทุกคนที่ติดตามโค้ชแอ้นะจะได้นะคะมี IG ของคุณนะไว้ปั้นเงินล้านนะสำหรับปีหน้านะคะ เพื่อเป็นการเตรียมตัวนะโค้ชแอ้เลยทำ EP นี้ให้กับทุกคนนะคะ จะรวบรวมทุกอย่างที่จำเป็นเกี่ยวกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะคะ เพื่อทุกคนนะจะได้ปังในปีหน้านะคะ ก็ EP แรกนะคะโค้ชแอ้เลยอยากจะมาทำเกี่ยวกับการปั้น IG นะคะ ซึ่งเป็น IG Shop เนาะจะอารมณ์คล้ายๆตัว TikTok Shop เลยนะคะโค้ชแอ้คิดว่าปีหน้านะทุกคนน่าจะได้ใช้แล้วก็มันจะง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะสามารถปักหมุดหน้าร้านของเราใน IG ของเรานะคะ แล้วก็ช่วยในการดันยอดขายของเราด้วย เราสามารถยิงแอดได้ด้วยนะคะโค้ชแอร์บอกเลยนะ เดี๋ยวจะมาทำเป็น EP ให้กับทุกคนนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอร์ไว้นะคะ หรือใครที่สนใจลงเรียนกับโค้ชแอร์นะ อยากจะเจอตัวเป็นๆกับโค้ชแอร์นะ อยากจะมาแบบ consult กับโค้ชแอร์นะคะ ก็สามารถทัก LINE OA อันนี้มาได้เลยนะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนนะคิวของการเรียนกับโค้ชแอร์นะ เดือนหนึ่งโค้ชแอร์จะรับไม่เกิน 5 คนนะคะ แล้วก็จะเลือกรับด้วยนะ ทุกคนก็อยากได้คนที่ตั้งใจจริงๆ แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมนะคะ ก็สามารถนะ เรียนในช่อง YouTube ของโค้ชแอร์นะ โค้ชแอร์รวบรวมมาความรู้ของ Instagram ระดับทั่วโลกเลยนะคะ ทุกคนก็คือรวบรวมนะ มาจากนะข้อมูลกูรูต่างๆของ IG นะโค้ชแอร์อัปเดตทุกวันเลยนะ ก็จะมาลงในช่องนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันสำหรับ EP แรกเลยค่ะ
มาอัปเดตให้กับทุกคนเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำ IG Shop นะคะ ซึ่งโค้ชแอ้มั่นใจว่าปีหน้าปี 2024 เนี่ย การทำ IG Shop เนี่ยน่าจะได้รับความนิยมเหมือนตัว TikTok Shop เลยนะคะ ทุกคนก็เนี่ยหน้าตาของตัว IG Shop นะคะของทุกคนเนี่ยจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนโค้ชแอ้สรุปมาให้กับทุกคนเลยนะคะ โอเค อันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปทำ IG Shopping นะคะ หรือ IG Shop ของเราเนี่ยก็คือสิ่งที่เราต้องรู้ก่อนนะคะ ทุกคนก็คืออันนี้นะคะ เราสามารถใช้ในผ่านตัว Line My Shop นะคะสำหรับใครที่ไม่มีเว็บไซต์นะคะสำหรับ EP นี้ ในคลิปนี้เนี่ยโค้ชแอจะพูดถึงวิธีการใช้ลิงก์ใน Line OA นะคะ เพราะว่าถ้าถามโค้ชเนี่ยจากประสบการณ์ที่โค้ชแอได้ coaching หลายๆ คนมาแม่ค้าเป็นร้อยๆ คนเนี่ย อะไรที่มันเหมาะกับคนไทยของเรานะคะ ก็คือการที่เราอ่ะมี IG นะคะ แล้วก็ใช้ตัวคู่กับ Line OA เนี่ยเป็นอะไรที่ success มาก แล้วก็หลายๆคนทำแล้วก็ work มากๆนะคะ โค้ชแอ้เลยจะเอาลิงก์นะคะทุกคนในการทำ Line OA นะคะ ก็คือให้ลูกค้าเนี่ยของเราเนี่ยเวลากดลิงก์มาปุ๊บเนี่ยใช่ไหมคะ ก็จะเจอตัว Line OA ของเราเข้า Line OA ของเราได้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้บอกเลยว่า work มากๆนะคะ โอเค แต่ก่อนจะไปทำนะคะ ทุกคนไม่ใช่ทุกสินค้านะคะ หลายๆคนโค้ชแอ้บอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกสินค้านะคะ ที่จะทำได้เนาะก็จะเป็นสินค้าลิขสิทธิ์เนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ยโค้ชแอ้แนะนำเลยนะว่าเพราะว่าเราจะต้องได้รับการผ่านแอปพูฟจากตัว Facebook IG ก่อนนะคะ แค่เราขึ้นชื่อของเราหรือ IG ของเราเนี่ยมีปัญหาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่สามารถที่จะใช้ได้นะโค้ชแอ้ต้องบอกก่อนว่าต้องพูดในมุมของ IG ที่เป็น IG ที่คลีนไม่มีปัญหาไม่ผิดกฎบัญชีไม่มีปัญหานะถึงจะทำอันนี้ได้นะคะทุกคนหรือถ้าใครที่มีปัญหาแนะนำให้ปั้น IG ใหม่มา คือต้องปั้น IG ใหม่มาทุกคน แล้วก็ทำ IG ไม่ให้ผิดกฎนะคะ ก็คือทำคอนเทนต์ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือปั้น IG ก่อนแล้วถึงจะมาทำวิธีการนี้นะคะ สินค้าลอกเลียนแบบก็ไม่ได้นะคะ สินค้าแบรนด์เนมมือสองก็ทำไม่ได้นะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนนะ เพราะว่าส่วนมากคนที่ทำ IG ส่วนมากเนี่ยก็จะทำแบบพวกเนี่ยสินค้าเนี่ย3อย่าง3ประเภทนี้นะคะ ก็คือถ้าเราผิดกฎ IG เราโดนปิด IG ปิวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องบอกทุกคนก่อนเนาะนะ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะคะ โอเค ถัดมานะคะ ก็ให้เราเริ่ม step แรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำที่โค้ชแอ้บอกไปว่า คุณต้องเชื่อมบัญชี Facebook กับ IG ก่อนนะคะ ทุกคนต้องเชื่อมบัญชี Facebook กับ IG ก่อนนะ ไม่เชื่อมไม่ได้นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องใช้คู่กันทั้ง2อันเลยนะคะ ทุกคนนะโอเค ถัดมาพอเรามาที่หน้าแฟนเพจของเราใช่ไหมคะ ถ้าเชื่อมกันแล้วเนี่ยมันจะขึ้นทั้ง Facebook กับ IG คู่กันนะคะ ก็ให้ทุกคนมาที่คำว่าเครื่องมือทั้งหมดนะคะ อันที่2เลยนะคะ ก็คือมาที่เครื่องมือทั้งหมด แล้วก็มาที่คำว่าตัวจัดการโฆษณานะคะ ทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวโค้ชแอ้จะไปช้าๆนะคะสำหรับมือใหม่สามารถคนที่อยู่ใน YouTube สามารถแคปไปได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นนักเรียนในคอร์สปั้นธุรกิจใน IG ของโค้ชเนี่ย เดี๋ยวโค้ชแอ้จะแชร์สไลด์อันนี้ให้นะคะ ทุกคนนะ โอเค ถัดมานะคะก็คือ อันที่3นะคะก็คือมาที่บัญชีโฆษณาต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นแบบ Business นะคะทุกคน Business ก็คือต้องเป็นบัญชีที่เราจะมีเวลาเราสมัครFacebook IG ใช่ไหมคะ มันจะมีบัญชีส่วนตัวของเราที่เราเล่นมาเป็น10 ปีอย่างเงี้ย อันเนี้ยหรือเราเล่นมานานเนี่ย อันเนี้ยก็คือเป็นบัญชีบุคคล แต่โค้ชแอ้จะแนะนำว่าถ้าทำวิธีการนี้ต้องเป็นบัญชีแบบ Business ใน 1 บัญชี Facebook เราจะสามารถทำบัญชีบิดได้ประมาณ 3 อันนะคะ แล้วแต่ระยะเวลาของเรามันจะค่อยๆขึ้นนะคะ อันนี้เป็นบัญชีบิดนะคะ ทุกคน มันจะขึ้นอยู่เหนือของบัญชีของเรานะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวโค้ชแอ้จะทำให้ดูนะ โอเค ถัดมาสิ่งที่เราต้องรู้ด้วยว่าถ้าเป็นบัญชี Business เราต้องการจะเปิดร้านค้าสิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือเราต้องจดบัญชี จดทะเบียนเรื่องบริษัทนะคะ ทุกคน คือถ้าใคร ไม่ได้ทำบัญชี คือมันต้องถูกต้องอ่ะ เพราะมันจะมีเรื่องภาษี มีเรื่องเกี่ยวกับยอดขายต่างๆนะคะ ทุกคน อันนี้ต้องรู้เลยนะ อันนี้ต้องบอกทุกคนเลย ถ้าถามโค้ชนะ ใครที่มาเป็นลูกศิษย์โค้ชแอ้เนี่ย โค้ชแอ้จะชอบให้ทำอะไรที่มันถูกต้องไปเลย แล้วเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาปวดหัวที่หลังนะคะ เรื่องภาษี เรื่องการจดทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญเลย ไม่แนะนำให้ทุกคนขายถูก เพราะว่าถ้าเราขายของได้กำไรเยอะ เราจะต้องเสียภาษีกำไรเยอะด้วยนะทุกคน เรื่องภาษีเนี่ยสำคัญมากๆ หลายๆคนไม่รู้เนาะ ยิ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยที่บวกกำไรเยอะๆอย่างเงี้ย เราจะต้องมีภาษี นอกจากที่เราจะเสียภาษี 7% ภาษีแวตอีกแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องเสียภาษีเกี่ยวกับภาษีกำไรของเราด้วยนะ มันจะมีเรทของแต่ละเลงว่า เอ้ย กำไรอยู่ที่เท่านี้ เราต้องเสียภาษีเท่าไหร่ เราจะเสีย2ต่อนะทุกคน อันนี้ต้องบอกทุกคนนะให้เราวางแผนเรื่องภาษีไว้ด้วยนะคะ โอเค ถัดมานะคะทุกคน เรื่อง อันที่4ก็คือตัวจัดการโฆษณา พอเรามาที่ตัวจัดการเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะทุกคน พอเรามาที่ตัวจัดการปุ๊บ ให้เรามานะ มันจะขึ้นเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาที่ตรงคำว่าตัวจัดการ การค้านะคะ มันจะอยู่ตรงท้ายเลยนะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงคำว่าขายสินค้าและบริการนะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงนี้นะให้เรามาที่ตัวจัดการของเรานะ แล้วมาไอ้ตรงกลมๆของเราปุ๊บใช่ไหม แล้วมันก็ไล่ลงมาตรงสุดเลยนะคะทุกคน แล้วก็มาที่คำว่าตัวจัดการการค้านะคะทุกคนนะ โอเค ถัดมาก็คือ ถ้าเข้ามาครั้งแรกนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ข้อดีก็คือเราสามารถเชื่อมได้ทั้ง Facebook แล้วก็ IG เลยนะ ถ้าเราทำอันเดียวกันนะคะทุกคนนะ จะได้ทั้ง Facebook แล้วก็ IG เลยแต่ใครที่มาดูช่องโค้ชแอ้มาเรียนกับโค้ชแอ้เนี่ย ก็คือโค้ชแอ้เนี่ยจะเน้นเกี่ยวกับ IG เป็นหลักเลยนะคะทุกคนนะ ก็ให้เรามาที่คำว่าสร้างร้านค้านะคะทุกคน มาที่คำว่าสร้างร้านค้านะ พอเรากดสร้างปุ๊บแล้วเราก็กดเริ่มกันเลยปุ๊บ พอเรากดปุ๊บใช่ไหมคะ มาเราจะเจอหน้านี้ เราก็กดถัดไปเลยนะคะทุกคน เขาก็จะบอกว่ามันมีอะไรบ้าง เรื่องการชำระมันช่วยเรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือถ้าใครที่ใช้เว็บไซต์ e-commerce ของตัว Shopify นะคะ ไอตัวนี้นะ Shopify โค้ชจะชอบเรียกอย่างนี้นะ กับ Big Commerce นะคะ ทุกคนอาจจะเรียกผิดนะ ขออภัยนะทุกคนนะ Shopify Shopify นะคะทุกคนมันเป็นเว็บไซต์ที่ถ้าใครใช้ 2 อันนี้คือเราสามารถตั้งร้านค้าในเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วก็ผูกกับ IG ได้เลย อันนี้ง่ายมากๆนะคะทุกคนแต่มันจะเสียค่าใช้จ่ายรายเดือนใครที่วันนี้สมัครแล้วเราแบบเฮ้ยเน้นแบบทำ IG เป็นหลักเลยอะไรเงี้ยไม่อยากมีปัญหาเรื่องเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราก็สามารถใช้ตัว 2 อันนี้ได้เลยนะคะทุกคน อ่ะ ถัดมาช่องทางการขายพอเรามาตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็กด next ไปเรื่อยๆมันจะมาที่คำว่าช่องทางการขายถ้าเราผูกบัญชี Facebook อันนี้ใช่ไหมกับ IG อันเนี้ยมันจะขึ้น2อันเลยนะคะทุกคนแล้วเราก็สามารถชำระได้ปกติเลยนะคะแล้วก็กรอกคอนแทคต่างๆนะทุกคนก็คือเขาจะให้เราเลือกว่าเราเนี่ยอยู่ประเทศไหนก็ใส่ประเทศไทยแล้วอีเมลก็เป็นอะไรอีเมลธุรกิจใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้แนะนำถ้าใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์นะคะทุกคนสามารถใช้เว็บไซต์ของตัว Line My Shop ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวโค้ชแอจะสอนนะทุกคนนะโอเค แล้วก็นี่เห็นไหมโค้ชแอใส่ลิงก์ Line My Shop ไว้เลยนะคะทุกคนนะเห็นไหมตัวนี้เลยนะเห็นไหมเราสามารถใส่ได้เลยนะคะทุกคนโอเค แล้วหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เราก็เห็นไหมทุกคน ต่อไปเนี่ยโค้ชแอดเลยบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องยืนยันนะ start verify นะทุกคนเราต้อง verify ของตัวยืนยันธุรกิจคือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยเรื่องภาษีเรื่องความถูกต้องนะคะทุกคนถ้าเราทำออนไลน์ตอนนี้นะเพราะว่าเราต้องโอนเงินเข้าบัญชีคือถ้าจะทำนะโค้ชแอดบอกเลยถ้าจะทำคือทำให้ถูกต้องไปเลยนะทุกคนอันนี้ต้องแนะนำนะคะทุกคนนะ แล้วร้านค้าของเราจะเชื่อมบัญชีอันนี้ก็จะเป็นหน้าแดชบอร์ดของเกี่ยวกับการจัดการร้านค้าทั้งหมดเลยนะคะทุกคนนะ โอเคแล้วเราก็สามารถเพิ่มสินค้าตรงนี้ได้เลยนะคะทุกคนเพิ่มสินค้าในตรงนี้ถ้าใครที่มีพิกเซลก็สามารถมาเพิ่มตรงนี้ ได้เลยนะคะทุกคนนะ แล้วเราก็กดเพิ่มสินค้าปุ๊บนี่นะคะทุกคนโอเค นี่แล้วพอเราได้รับการอนุมัตินะคะ IG ของเราจะขึ้นแบบนี้เลยแล้วเราก็เพิ่มแคตตาล็อกได้เลยนะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีที่ยิงแอดปกติไม่มีผิดกฎอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นบัญชีขาวนะคะไม่มีปัญหาอะไรก็เลยทำวิธีการนี้แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นแบรนด์ของโค้ชแอร์เองนะคะทุกคนก็เลยทำได้นะคะเห็นไหมแล้วพอทำเสร็จหน้าตาของทุกคนมันจะขึ้นแบบนี้นี่ร้านค้ามันจะขึ้นเลยตรงนี้เลยนะคะทุกคนนะแล้วเวลากดเข้ามาที่ร้านค้าตรงนี้เราก็จะเห็นแคตตาล็อกนะเดี๋ยวโค้ชแอร์จะเพิ่มอันอื่นอีกนะคะในคลิปนี้นะคะทุกคนคลิปนี้จะค่อนข้างยาวนะคะทุกคนโค้ชแอร์ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้โค้ชแอร์นะทำได้แค่ตรงนี้นะคะทุกคนดูร้านค้าแต่ยังไม่สามารถ ทำโพสต์ในแท็กได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องใช้การ Verify นะคะจากFacebook IG ก่อน อันนี้โค้ชแอดทำเสร็จปุ๊บนะ set up เสร็จปุ๊บก็มาสอนทุกคนเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ต้องบอกก่อนเป็นบัญชีใหม่ของปี 2023 เลยนะ ก็มาทำให้กับทุกคนดูเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเพิ่ม IG Shop ของเราเลยนะคะ โอเค โค้ชแอดจะกลับมาอีกรอบนึงนะ โอเค ให้ทุกคนนะคะมาที่เพจของเรานะคะ ทุกตรงนี้ โอเค นี่โค้ชแอดจะสอนอีก อันนี้คนละบัญชี โทษทีทุกคน คนละบัญชี โอ้ sorry ค่ะ โค้ชแอดมีหลายบัญชีมากทุกคนต้องแอบบอกทุกคนนะคะ สายยิงแอดต้องรู้นะคะ โอเค ให้ทุกคนนะคะมาที่ตรงนี้นะFacebook นะคะ แล้วก็มาที่เพจของเราตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กดสลับนะทุกคนนะ สวิตช์ตรงนี้นะคะทุกคนนะ โอเค แล้วก็มาที่คำว่า Meta Business Suite ปุ๊บนี้นะคะทุกคนนะ มันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมเหมือนที่โค้ชแอร์แคปให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือมันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหม Facebook กับ IG แล้วเราก็มาที่เครื่องมือทั้งหมดนะแล้วเราก็มาที่คำว่าตัวจัดการโฆษณานะโค้ชแอร์จะไปเร็วแล้วนะคะทุกคนนะพอเรามาที่ตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมคะแล้วเราก็มาที่คำนี่ตัวจัดการโฆษณาแล้วเราก็มาที่คำว่าแคตตาล็อกนี่เนี่ยบัญชีธุรกิจมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ พอมาที่บัญชีธุรกิจปุ๊บใช่ไหมทุกคนนี่หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็มาที่คำว่าเครื่องมือทั้งหมด พอมาเครื่องมือทั้งหมดเราจะเจอตัวจัดการการค้ามันจะอยู่ตรงท้ายสุดเลยนะคะทุกคนแหมปุ๊บพอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะทุกคนเห็นไหมอันนี้คืออันที่โค้ชเพิ่มไปแล้วนะคะทุกคนอันเมื่อกี้ใช่ไหมโอเค เราสามารถเพิ่มอีกเพิ่มสมมติเราจะเพิ่มสินค้าในแคตตาล็อกนี้ปุ๊บนี่มันก็จะมาที่ตัวจัดการนี้ใช่ไหมคะทุกคนนี่เห็นไหมหน้าตาเหมือนอันที่โค้ชแคปไว้ให้เลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวแคตตาล็อกใช่ไหมเราจะเพิ่มสินค้าโอเค อันนี้โค้ชแอปเพิ่มไปแล้วใช่ไหมคะ เราอยากเพิ่มสินค้าเพิ่ม ให้เรามากดที่ตรงนี้เราสามารถกดเพิ่มสินค้าแล้วมาที่คำว่านี่ใช่ไหมคะ เราก็อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของเราเลย อัปโหลดเลยนะคะทุกคน แล้วเราก็กดปุ่มนี้อันนี้นะคะเป็นสินค้า แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน โอเค อ๋อ โอเค ไปใหม่ ไปใหม่นะคะทุกคน มาที่สินค้านะคะทุกคน โอเค ปุ๊บ แล้วเราก็กดเพิ่มสินค้า แล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มแมนนวลนะคะ ทุกคนมันสามารถเพิ่มเนี่ยเราจะเพิ่ม ได้ นี่เห็นไหมเมื่อกี้เพิ่มไปไอตัวนี้แล้วนะคะ อันนี้อีกเป็นอีกเซตหนึ่งใช่ไหมปุ๊บก็กดอัปโหลดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดบันทึก อันนี้ก็ใส่เป็น ชื่อนะคะสินค้าของโค้ชนะอีกอันหนึ่งนะ ชื่อห้ามตรงกันนะคะกับอีกอันนึงนะคะทุกคนนะ โอเค โอเค อันนี้ปุ๊บ โค้ชก็ใส่ไปเลยแคปชั่นคุณสมบัติ แนะนำใครที่ทำสกินแคร์อย่าใช้คำอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนจะได้ไม่มีปัญหาเนาะส่วนใครที่มีลิงก์ Line My Shop นะคะ ให้ทุกคนมาที่ตรงนี้นะ แล้วมาที่คำว่า My Shop นะคะทุกคน แล้วก็มาที่คำว่า สินค้าตรงนี้ใช่ไหมคะโอเค พอเรามาสินค้าปุ๊บตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่รายการ มาที่คำว่าหน้าร้านออนไลน์ดีกว่าจะได้ดูง่าย หน้าร้านออนไลน์ใช่ไหมเรามีเซตพวกนี้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็มาที่ตรงนี้แล้วเราก็มากดแชร์ สินค้านี้ กดปุ๊บคัดลอกอย่างนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนนะ แล้วเราก็กลับมาที่ Facebook Meta ของเราเมื่อกี้นะคะที่เราจะเพิ่มใช่ไหมเราต้องมีลิงก์เว็บไซต์แล้วใส่ไปเลยนะคะทุกคน ปุ๊บ รออัปเดตนิดนึงนะคะ ต้องเป็นเงินไทยบาทนะทุกคน แล้วก็กดคลิกมาเราใส่ราคาเต็ม ราคาเต็มอันนี้มันเป็นตัว 2 ชุดใช่ไหม ราคาเต็มอยู่ที่ 1,258 โอเค อันนี้ 1,258 1,590 โอเค ราคาลดแล้วเราอยู่ที่ 1,700 โอเค แล้วเราก็เลือกหมวดหมู่นะคะทุกคน หมวดหมู่นะ เราก็ใส่หมวดหมู่ไปเลย สุขภาพความงามนะคะทุกคน โอเค แล้วเราก็กดไป สภาพใหม่ โอเค มีสต็อก ระบุแบรนด์ไหมใส่ชื่อแบรนด์ไปด้วย โค้ชใส่ชื่อแบรนด์ไปด้วย ตืดตืดตืด ความจุ ใส่ไป30 ml ของโค้ช30 ml โค้ชก็ใส่ไปเลย ปุ๊บ โอเค แล้วเราก็ สามารถใส่ระบุอายุเพศอะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเพศอะไร ทุกเพศใช้ได้หมด ก็กรอกทุกอย่างส่วนผสมสำคัญอะไรอย่างเงี้ย เราก็ใส่ก็ได้แต่ว่าอันเนี้ย โค้ชใส่ไปแล้วนะคะ ทุกคนนะ โอเค ตรงนี้นะ นี่ เห็นไหมนี่ เรากรอกให้หมดเลยนะคะ ทุกคน นี่ อันนี้มาแล้วเราก็อัปโหลดสินค้าได้เลย เท่ากับว่าเรามี2แล้วนะคะ ทุกคนนะ เห็นไหมสินค้าของเรามี2แล้วนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่หน้า IG ของเรานะคะ ทุกคนนะ เดี๋ยวโค้ชแอ้นะ จะแชร์ให้ทุกคนดูนะคะ ในหน้า IG ของเราพอเราเพิ่มสินค้าไปปุ๊บ เนี่ย หน้าตาของ IG ของเรานะคะ ทุกคนนะIG ของเรานะ เราเอา account อื่นเข้าไปดูปุ๊บอย่างนี้นะ ทุกคนนะ แล้วมันจะขึ้นเลยนะคะ ทุกคนตัวสินค้านะ โอเค เดี๋ยวโค้ชแอ้นะจะ แชร์ให้ทุกคนดูว่าพอเราเพิ่มไปนะ อันที่2เนี่ยมันขึ้น ยังไงบ้างนะคะ ทุกคนนะ อันที่2ก็ขึ้นแล้วนะคะ ทุกคนนะ นี่เห็นไหมขึ้นอันที่1อันที่2แล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวโค้ชแอ้จะแปะให้ไว้ในคลิปนี้นะคะ ทุกคน โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามโค้ชแอ้ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคในการทำ IG แบบปังๆนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีค่ะ